เพื่อนเดี๋ยวเราจะลง ไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราอยู่อยู่บนภูพอกค่ะรถกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งนี่ก็ใกล้เวลาทานอาหารที่นัดไว้เจ็ดโมงนะคะ ค่ะ รถมาแล้ว หาพี่เขาก่อน เดี๋ยว อีกต้องคืน นั่งได้พี่มนต์ย่างมันเต็ม
ขึ้นยัง
เดี๋ยวก็ต้องมีอีกรอบหนึ่ง เออ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ นี่ค่ะ พี่มนต์พี่เป็นคนน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลง TikTok
มาเที่ยวภูทอกกันค่ะ
มาเที่ยวภูทอกกันค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่จะถ่ายเปล่าๆเนี่ยเออยังมีคนอยู่
ใช่ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งคันนี้เต็มค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามีเวลาถ่ายรูปอีกสักจิตหนึ่ง นี่ค่ะ รอทะเลไอ้ดูพระอาทิตย์เต็มไม่ได้ดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่มี ที่ไม่ขึ้นไม่ใช่ไม่มี <laughs> พูดผิด